เอาละครับกระสีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกภาษาวันหน้าผม วันนี้เป็นตอนที่ 2701 ถึงตอนที่ 2702 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ รากทางกระดำเพาะของเราได้ไปถึงขีดจำกัดแต่เราควรจะเลือกเส้นทางไหนดีเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเขาได้ทำการละทิ้งเส้นทางที่3ไปแล้วอย่างชัดเจนดังนั้นในขณะนี้จึงมีเพียง2เส้นทางในการบ่มเพาะต้นกำเนิดในสวรรค์และทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์แต่ทั้งสองเส้นทางนี้มันก็มีข้อบกพร่องอยู่เขามักจะทำการแสวงหาความสมบูรณ์แบบมาตลอดและย่อมต้องการที่จะเดินบนเส้นทางที่สมบูรณ์แบบเช่นกันบางทีเราอาจจะลองสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาโดยทำการล้อมรวมเส้นทางแรกและเส้นทางที่สองเข้าด้วยกันเย่เทียนได้คิดกับตัวเองหากทำการศึกษาในลักษณะเช่นนี้มันจะถือว่ามีอันตรายไปอย่างมากอย่างแน่นอนแต่เขาก็สามารถใช้ร่างกายคัดลอกเพื่อทำการศึกษาได้แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องทำการศึกษาเส้นทางทั้งสองนี้ก่อนนั่นก็คือเขาจะต้องทำการทดสอบเส้นทางทั้งสองก่อนถึงจะสามารถทำการศึกษาได้ดังนั้นก่อนอื่นเย่เทียนจึงทำการรวบรวมสูตรยาลับต่างๆซึ่งสูตรยาลับเหล่านี้จะสามารถช่วยให้เขาทำการปลุกพลังของร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ในครั้งแรกได้สำเร็จเพื่อที่เขาจะสามารถทำการศึกษาต่อไปได้ในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มเดินทางการซึ่งยาสูตรลับเหล่านี้มันมีค่าไปอย่างมากโดยเฉพาะยาสูตรลับปลุกพลังที่มีข้อบกพร่องเพียงแค่เล็กน้อยมันจะยิ่งหายากขึ้นไปอีกแต่เย่เทียนกำลังทำการศึกษาอยู่ดังนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องสนใจเกี่ยวกับชีวิตและความตายของร่างกายขัดลอกและผลที่ตามมาแม้ว่ามันจะเป็นยาสูตรลับที่มีข้อบกพร่องมากมายก็ตามเขาก็ยังต้องการมันดังนั้นเขาจึงไม่สนใจข้อบกพร่องและผลที่ตามมาของยาสูตรลับปลุกพลังเขาสามารถทำการแลกเปลี่ยนมันได้อย่างง่ายดายและในวันนี้เย่เทียนก็ทำการแลกเปลี่ยนยาสูตรลับแห่งการปลุกพลังมาจากผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงผู้หนึ่งที่เรียกว่ายาสูตรลับปลุกพลังเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ยาสูตรลับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความร้อนที่สูงไปอย่างมาก โดยมีอัตราความสำเร็จเพียงแค่1 ใน 20เท่านั้น แต่ถ้าหากเป็นการปลุกพลังครั้งแรกผลลัพธ์ของมันจะดีไปอย่างมากแต่ถ้าหากนำไปใช้ในภายหลังผลลัพธ์ของมันจะแย่ลงเรื่อยๆและมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างน่าสะพรึงกลัวแม้ว่าการปลุกพลังครั้งแรกของร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์จะเสร็จสมบูรณ์ด้วยยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ตามแต่การปลุกพลังครั้งที่สองให้สำเร็จภายในอนาคตนั้นมันจะมีความยากไปอย่างมากและอาจจะต้องอยู่ในการปลุกพลังครั้งแรกไปตลอดชีวิตของเขาดังนั้นยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์จึงถูกเรียกว่าเป็นยาสูตรลับที่ไร้ประโยชน์ที่สุดผู้ปกครองและของเพชรต้องเป็นขั้นสูงมากมายต่างก็มียาสูตรลับดังกล่าวอยู่ในมือซึ่งส่วนใหญ่นั้นใช้ในการวิจัยแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะใช้งานยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการปลุกพลังด้วยตัวเองเพราะมันจะถือว่าเป็นการทำลายอนาคตของคุณถ้าหากจะทำเช่นนี้ก็ควรจะเลือกเส้นทางที่สามดีกว่าแต่เย่เทียนนั้นไม่ได้สนใจในร่างกายของเขาแม้แต่น้อยดังนั้นเขาจึงกล้าที่จะใช้ยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับยาสูตรลับประเภทนี้ไม่ได้หายากมากเกินไปเย่เทียนได้คิดภายในใจในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ค้นพบทรัพยากรต่างๆมากมายและทรัพยากรในร่างกายของเขาก็มีมากมายนับไม่ถ้วนดังนั้นเขาจึงมีทรัพยากรทั้งหมดที่เขาต้องการต่อมาเขาก็เริ่มใช้งานทรัพยากรเหล่านี้ในการขัดเกลายาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแม้ว่ามันจะเป็นยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์แต่การจะหลอมรวมมันให้สำเร็จมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการหลอมรวมครั้งแรกของเย่เทียนนั้นล้มเหลวจากนั้นเขาจึงทำการหลอมรวมครั้งที่สองผลก็คือครั้งที่สองก็ล้มเหลวเขาจึงได้ทำการหลอมรวมมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าและในที่สุดเมื่อมาถึงครั้งที่สี่เขาก็ทำการหลอมรวมยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จแต่ยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่หนึ่งเม็ดนั้นมันคงไม่พออย่างแน่นอนเราจะต้องทำการเตรียมยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมดังนั้นเขาจะทำการหลอมรวมครั้งแล้วครั้งเล่าและระดับของการหลอมรวมก็ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเขาจึงค่อยๆมียาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากยิ่งขึ้นในร่างกายของเขาและในที่สุดเขาก็ทำการหลอมรวมยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้หลายสิบเม็ดถึงเวลาแห่งการปลุกพลังและการฝึกฝนร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ในครั้งแรกแต่เย่เทียนได้จิบยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากนั้นก็ทำการกินมันลงไปภายในคำเดียวในเวลานี้พลังงานของเม็ดยาได้วิ่งไปทั่วทั้งร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและทำการดูดซับพลังงานจากเม็ดยาเหล่านี้อย่างต่อเนื่องตู้ พลังงานนับไม่ถ้วนได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็ต้องพบเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่สามารถจินตนาการได้ราวกับว่าร่างกายของเขากำลังถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยความเจ็บปวดนี้มันทรมานมากจริงๆเย่เทียนคงทำการกัดฟันและยังคงฝึกฝนต่อไปโดยไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมาเมื่อกาลเวลาผ่านไปร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากความเจ็บปวดแต่เห็นได้ชัดว่าการปลุกพลังครั้งแรกของเขานั้นมันประสบความล้มเหลวและร่างกายเขารอบนี้ก็ได้มีรูพรุนเต็มไปหมดและที่สำคัญกว่านั้นรากฐานของร่างกายเขารอบนี้มันได้รับความเสียหายอย่างหนักนอกจากนี้ร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็ได้รับปัญหามากมายเช่นกันพลังของมันนั้นน้อยกว่าเดิมไปอย่างมากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานี้มันร้ายแรงเกินกว่าที่สามารถฟื้นฟูได้ในตอนนี้นี่เองที่เขาเข้าใจแล้วว่ายาเพียวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นมันมีข้อบ้องร้ายแรงเพียงใดถ้าหากผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงคนอื่นได้ทำการใช้งานมันพวกเขาก็คงจะได้ประโยชน์ไปตลอดชีวิตในเวลาต่อมาเย่เทียนก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างกายเขาต่อและได้กลืนกินยาเพียวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ต่อไปและในครั้งนี้มันก็ยังล้มเหลวเหมือนเดิมแต่เขาไม่ได้รีบร้อนเขายังใช้ร่างกายเขารอบนี้เพื่อทำการกลืนกินเม็ดยาเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์และทำการปลุกพลังครั้งแล้วครั้งเล่าและในทุกครั้งที่เขาล้มเหลวเขาก็จะสามารถสรุปประสบการณ์ที่เขาได้รับได้และในครั้งที่ 16 เย่เทียนก็มีความโชคดีเขานั้นประสบความสำเร็จในที่สุดตุ้มร่างกายคารอกของเย่เทียนเริ่มเกิดกระเด็นแปรถ้าหากจะพูดกันตามความจริงร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดมันได้เริ่มเกิดกระเด็นแปรพลังงานที่สว่างได้ถูกสร้างขึ้นมาภายในส่วนลึกของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดมันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ปรากฏขึ้นมาในเบื้องหลังของเขาแต่ก็โชคดีที่เย่เทียนได้ทำการเตรียมตัวมาแทนเขาได้ทำการฝึกฝนภายในซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดและได้ทำการปิดกั้นความว่างเปล่าโดยรูปแบบไพ่กลเพื่อที่ตัวเขาจะไม่ถูกค้นพบถ้าหากเขาพยายามทำการปลุกพลังภายในเกาะเขี้ยวสายลมด้วยการเคลื่อนไหวดังกล่าวมันคงจะถูกค้นพบอย่างแน่นอนและคงเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะทำการศึกษาในเวลานั้นในตอนนี้เย่เทียนได้ทำการดื่มด่ำอยู่ในสภาวะการปลุกพลังครั้งแรกของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องและค่อยๆเข้าใจมายิ่งขึ้นเกี่ยวกับการปลุกพลังก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะฟังประสบการณ์ ของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงของตัวเองมากเพียงใดและทำการสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็ตามมันก็ยังคงไม่ดีเท่าประสบการณ์ที่เขาทำการยกระดับด้วยตัวเองนี่คือการปลุกพลังของต้นกำเนิดในสวรรค์อย่างนั้นเลยในตอนนี้ร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดหลังจากที่ทำการปลุกพลังในครั้งแรกได้สำเร็จมันก็ทำการดูดซับต้นกำเนิดในสวรรค์และทำให้ร่างกายนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ต้นกำเนิดในสวรรค์กลับอ่อนแอลงเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วต้นกำเนิดในสวรรค์ก็ได้ถูกร่างกายแห่งสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดดูดซับพลังงานไปครึ่งหนึ่งนี่เป็นเพียงครั้งแรกของการปลุกพลังของต้นกำเนิดในสวรรค์แต่ต้นกำเนิดในสวรรค์กลับถูกกลืนกินไปมากกว่าครึ่งหนึ่งถ้าหากเราทำการปลุกพลังในครั้งที่สองและครั้งที่สามต้นกำเนิดในสวรรค์ของเราอาจจะทำการแตกสลายและหลอมรวมเข้ากับร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์อย่างสมบูรณ์แบบเย่เทียนได้คิดกับตัวเองฉะนั้นเมื่อเลือกทางเลือกนี้แล้วมันก็อยากที่จะรักษาต้นกำเนิดในสวรรค์เอาไว้ได้ภายในปีต่อมาเขาก็ยังคงทำการศึกษาร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดด้วยความระมัดระวังหลังจากทำการปลุกพลังและเริ่มที่จะเข้าใจถึงการปลุกพลังมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเขาก็ทำการทำลายร่างกายของโลกนี้โดยตรงหากเขาต้องการที่ทำการศึกษาร่างกายของโลกดังกล่าวเขาก็จะสามารถทำการความแน่นมันขึ้นมาได้ทุกเมื่อหลังจากนั้นเขาก็พร้อมที่ทำการทดสอบในเส้นทางที่สองมันเป็นเส้นทางการทำลายขอบเขตของต้นกำเนิดในสวรรค์ครั้งแรกแต่อย่างไรก็ตามการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์ในครั้งแรกนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าการสร้างเทคนิคหรือการพัฒนายาสูตรลับเพื่อทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันเป็นสิ่งที่หายากเป็นอย่างมากแต่ยาสูตรลับที่ทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์มันจะหายากยิ่งกว่าการปลุกพลังไปอย่างมากเย่เทียนจะเข้าร่วมกับสมาคมชวนด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเขาจะสามารถสื่อสารกับผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนอื่นของสมาคมชวนด่วนตาและได้รับประสบการณ์บางอย่างในการสร้างเทคนิคลับในการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์จากการพูดคุยกับพวกเขาและในวันนี้เย่เทียนก็ได้ทำการพูดคุยกับเจ้าแห่งหยางซูเจ้าแห่งจุดจบท่านอยากจะก้าวหน้าไปในเส้นทางของการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์อย่างนั้นเหรอเจ้าแห่งหยางซูได้ทำการกล่าวถามข้าแค่อยากจะรู้เย่เทียนกล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเจ้าแห่งหยางซูได้ยิ้มได้กล่าวขึ้นมาว่าถ้าหากเราเลือกเส้นทางในการปลุกพลังมันจะใช้ทรัพยากรมากเกินไป เจ้าไม่เพียงจะต้องมีสุดจารักแต่เจ้าจะต้องซื้อยาที่มีคุณภาพสูงต่างๆอีกด้วยสุดจารับบางชนิดมันมีผลข้างเคียงที่รุนแรงและในอนาคตเจ้าอาจจะตกตายได้ถ้าหากเจ้าไม่ระวังแต่เส้นทางในการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันยากเป็นอย่างมากแต่มันไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากมายนักเจ้าสามารถพึ่งพาวิธีการที่สร้างขึ้นมาเองเพื่อทำการยกระดับไปได้หากมีพรสวรรค์สูงมากพอโอกาสที่สามารถกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั้นมันก็จะยิ่งมีระดับที่สูงตามไปด้วยซึ่งข้านั้นได้เลือกเส้นทางในการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์เช่นกันและจนถึงตอนนี้ข้าก็ได้ทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์ไปได้เพียงแค่3ครั้งเท่านั้นระหว่างการพูดคุยกับเจ้าแห่งหยางชูเย่เทียนก็ได้มีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเส้นทางที่สองและในที่สุดเขาก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างมายิ่งขึ้นหลังจากที่เดินทางกลับมาเขาก็เริ่มทำการศึกษาเส้นทางที่สองด้วยตัวของเขาเองปล่อยให้ร่างกายของเขานั้นใช้สมบัติในการทดสอบเพื่อทำการศึกษาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ต้องกล่าวเลยว่าการสร้างวิธีการในการทำลายต้นกำเนิดในสวรรค์ครั้งแรกนั้นมันเป็นเรื่องยากมากจริงๆแม้ว่าเย่เทียนจะสามารถทำการศึกษาร่างกายได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตามแต่มันก็ยังไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆและแล้วหลายปีก็ได้ผ่านไปในชั่วพริบตาหลายแสนยุคโบราณก็ได้ผ่านไปเมื่อถึงเวลานี้เขานั้นก็พบว่าตัวเองกำลังศึกษาข้อมูลในทิศทางที่ผิดเส้นทางการศึกษาของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดแต่ละคนนั้นต่างก็มีความแตกต่างกันและบางชนิดก็ไม่ได้มีความเหมาะสมกับเขาสิ่งที่เขาทำการฝึกฝนคือร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดแม้ว่าเขาจะเดินตามเส้นทางของต้นกำเนิดในสวรรค์มันนั้นจะทำการขัดแย้งกับต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาอยู่ดีเพราะอย่างไรก็ตามเขาได้ทำการยกระดับโดยร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดดังนั้นต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาจึงได้กลายเป็นต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดเช่นกันในความเป็นจริงเขาจะต้องปล่อยให้ต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดทำลายขอบเขตด้วยตัวเองดังนั้นเขาจะต้องใช้แนวคิดของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดซึ่งมันจะมีความเกี่ยวข้องกับอักขระทองคำแห่งการกลับชาติมาเกิดด้วยเช่นกันดังนั้นเขาจะต้องใช้อักขระทองคำแห่งการกลับชาติมาเกิดเพื่อสร้างวิธีการของตัวเองในการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์ดังนั้นเขาจึงทำการเปลี่ยนทิศทางในการศึกษาและเริ่มใช้อักขระทองคำแห่งการกลับชาติมาเกิดเพื่อสร้างวิธีการที่มีความคล้ายคลึงกันเพื่อช่วยให้เขาทำลายขอบเขตของต้นกำเนิดในสวรรค์หลังจากทำการเปลี่ยนทิศทางเขาก็ค่อยตระหนักได้ว่าแม้ว่าเขาจะไม่สามารถสร้างวิธีการขึ้นมาได้สำเร็จได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีความหวังหลายยุคโบราณได้ผ่านไป เวลาได้ผ่านไปรวดเร็วไปอย่างมากหลังจากนั้น6 ล้านทุกโบราณก็ได้ผ่านไปในวันนี้ในที่สุดเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการสร้างวิธีการของเขาขึ้นมาสิ่งวิธีการนี้มันจะช่วยทำลายขอบเขตของต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดได้อย่างแน่นอนมาเริ่มกันเถอะเย่เทียนได้ใช้วิธีการดังกล่าวและได้ประสบความสำเร็จตุ้มอัคระทองคำแห่งการกลับชาติมาเกิดที่มีขนาดใหญ่อย่างที่เปรียบไม่ได้ได้ถูกกำเนิดรอบตัวของเย่เทียนและเขาก็ได้นั่งอยู่ตรงกลางของอัคระทองคำแห่งการกลับชาติมาเกิดตุ้มแรงต้นกำเนิดในสวรรค์ได้ถูกบีบอัดอย่างช้าๆและต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็กำลังถูกบีบอัดเช่นกันพลังงานที่ถูกบีบอัดนั้นรุนแรงไปอย่างมากส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพขึ้นมาเขาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขานั้นกำลังถูกบีบอัดให้กลายเป็นลูกบอลขนาดเล็กที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ในขณะนี้เขาได้ทำลายขอบเขตครั้งแรกแล้วและต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเช่นกันและในขณะเดียวกันร่างกายบรรลุในสวรรค์ครึ่งหนึ่งของเย่เทียก็ได้ถูกระงับเอาไว้ความแข็งแกร่งของร่างกายทำของเขาแทบจะถูกขอบแน่นภายในต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพต้นกำเนิดประเภทนี้มันมีพลังที่เหนือกว่าผู้อื่นไปอย่างมากและทำการดูดซับพลังงานทุกอย่างอย่างบ้าคลั่งแต่ภายในอนาคตเขาจะไม่สามารถปรับปรุงต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ได้อีกหลังจากที่เทียนทำการยกระดับภาคเขาก็เริ่มทำการศึกษาต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดหลังจากที่ทำลายขอบเขตครั้งแรกมันมีความแตกต่างจากต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก่อนหน้านี้มันได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเขาได้ใช้เวลานับแสนทุกโบราณในการศึกษาดังกล่าวและค่อยๆที่จะเข้าใจได้อย่างเพียงพอเกี่ยวกับต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดหลังจากทำการเปลี่ยนแปลงแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาเท่านั้นหากเขาต้องการที่จะเดินไปบนเส้นทางใหม่เขาจะต้องทำการศึกษาเส้นทางทั้งสองอย่างช้าๆดังนั้นเย่เทียนจึงได้สั่งร่างกายรอบตนหนึ่งให้เดินไปตามเส้นทางของการผู้หร่างส่วนอีกร่างกายรอบหนึ่งให้เดินไปตามเส้นทางของการทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์ศึกษาร่างกายรอบทั้งสองนี้ร่วมกันโดยพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อดูว่าเขาจะสามารถหาวิธีการรอมรวมเส้นทางทั้งสองได้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามด้วยการศึกษาครั้งแรกของเรามันก็ได้ทำให้ร่างกายของเราทั้งสองได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยจะยอมแพ้ เขาไม่เชื่อว่าไม่มีทางที่จะผู้พลังของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดไปพร้อมกับการทลายขอบเขตต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดได้แต่อย่างไรก็ตามเขาจะต้องหาจุดสมดุลให้ได้เสียก่อนแต่หลังจากที่ผ่านไปหลายล้านยุคโบราณเขาก็ยังไม่สามารถค้นพบจุดสมดุลดังกล่าวได้เราจะถือว่าร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดเป็นสองเส้นทางซึ่งสองเส้นทางนี้มันไม่สามารถคงตัวได้ถ้าหากทำการเคลื่อนไหวอย่างไม่ระมัดระวังเราจะต้องเพิ่มเส้นทางเพื่อให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมเมื่อถึงตอนนั้นมันคงจะสามารถคงตัวได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองในตอนนี้เขาเพิ่งจะนึกคำถามนี้ขึ้นมาได้ดังนั้นถ้าหากเขาพบความสมดุลเขาต้องใช้พลังงานทั้งสามแล้วเส้นทางที่สามคืออะไรกันเขากำลังคิดถึงพลังงานของเจตจำนงต้นกำเนิดพลังของเจตจำนงต้นกำเนิดนั้นมันไม่กระทบต่อเส้นทางที่หนึ่งและเส้นทางที่สองมันกระทบต่อเส้นทางที่สามเท่านั้นก่อนหน้านี้เขานั้นคิดผิดเขาคิดว่าเขาไม่สามารถใช้เส้นทางที่สามได้เขาต้องพึ่งพาเจตจำนงต้นกำเนิดภายในเส้นทางที่สามนั่นก็คือเขาจะต้องทำลายขีดจำกัดของเจตจำนงต้นกำเนิดและเพิ่มเจตจำนงต้นกำเนิดเพื่อสร้างสมดุลให้กับเส้นทางที่สามการทำลายขีดจำกัดของเจตจำนงต้นกำเนิดมันก็เหมือนกับการทำให้เจตจำนงต้นกำเนิดมีระดับที่สูงขึ้นแต่มันไม่จำเป็นจะต้องทำการหลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์มันมีวิธีการที่จะระงับเจตจำนงต้นกำเนิดไม่ให้เข้าสู่ดินแดนแห่งความนิรันดร์ด้วยเช่นกันวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการค้นหาทรัพยากรที่หายากไปอย่างมากหลังจากที่ทำการขัดเกลามันแล้วก็บังคับให้เจตจำนงในความเป็นต้นกำเนิดถูกบีบอัดขึ้นมาวิธีการที่สองก็คือการใช้ยาสูตรลับเพื่อระงับเจตจำนงในความเป็นต้นกำเนิดมันมีเพียงสองวิธีการนี้เท่านั้นในขณะนี้เย่เทียนไม่รู้ว่าจะหาทรัพยากรที่หายากเหล่านั้นได้อย่างไรแต่ยาสูตรลับที่มีข้อบกพร่องมากมายก็ยังสามารถหาได้แต่ยาสูตรลับที่มีข้อบกพร่องมากมายมันจะเป็นอันตรายต่อเจตจำนงในความเป็นต้นกำเนิดไปอย่างมากการยกระดับให้มันดียิ่งขึ้นจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากในอนาคตแต่เย่เทียนจะใช้มันเพื่อทำการวิจัยเท่านั้นดังนั้นโดยปกติแล้วเขาจะไม่สนใจเย่เทียนจึงได้ใช้เงินเพียงเล็กน้อยเพื่อทำการซื้อยาสูตรลับเหล่านี้จากนั้นก็ทำการขัดเกลายาสูตรลับชนิดหนึ่งเพื่อทำการยกระดับเจตจำนงต้นกำเนิดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวครับของครับ